สวัสดีนะคะ เราจะไปหางาม ทางทุลักทุเลมาก โอ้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  โค้งแห้งหลาย ใกล้ถึงแล้ว คน ตอนนี้ก็มาถึงที่อยู่ของน้องงามโชคแล้วนะคะ มาลงมา โอ้ดูเขาโจดตรงป่าน้ำเลยเนาะ เป้ ดูนะพ่อโจดรถ เป้ลงได้ไหม เอา ลงมาจากรถเลย ทั้งคู่ เออ ดูบิดขี้เกียจอีก มาลงมา
เอาวิตามินซี
เออวิตามินซีมาลงมาลูก
เอาไปสองกระปุกเลยสองกระปุกเลย
โอ้มาสองรสชาติเลยนะคะ วันนี้ ใส่รองเท้าลงมา ประตูก็ต้องยกนะ ไม่ยกไม่ได้
ส้มกับเมลอน
นะลงมาเร็วๆ ทางไปหาน้องงามโชค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ใช่นั่นนั่นนั่นมาแล้วนั่น
ไหนได้ยินเสียงรถดิ
เห็นป่าเร็ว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 ถอยมาถอยมานั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นน่ะ เฮ้ยเห็นไหมมันโยกน่ะ
โอ้ปลาโยกอยู่นู่นบ่
เออ เห็นไหม
นู่นนะคะ
งามโชค มีของมาให้
เออพี่เป้เอาของมาให้
อะไร
วิตามินซี
ได้อะไร
วิตามินซี
วิตามินซีพี่เป้ได้วิตามินซีมาให้อะละนะอะละไม่เห็นออกมาเลย
มันไม่ออกมาแล้ว
ไป ตามพี่เป้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปจ้าเอกันเด้อนั่นค่อยๆเดิน โอ้เหมือนช่องแคบมาลายูเลย
มีมดด้วยอ่ะแม่ดูมดข้างล่างสิ
เออมด ตัวน้อยนิดเขาสร้างรังเก่งมาก
ถ้าเท่ากับเราไปอยู่ในนั้นคือเขาสร้างบ้านได้ใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย มาถึงนี่ไหม
ถึง
ไหนเขา
เฮ้ย
มาแล้ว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 
รอแตงโมน่ะรอแตงโมน่ะ
น้ำ
ไหน
พ่อเอาแตงโมมาให้กินดินั่นไง
ตะเอ ในคน
นั่น
นานๆอยู่
เอองาม
มันถึงแค่เขาถึงแค่นั้น
โบ เอองาม
เป้ลงไปเอาไปให้น้องว่ะอยู่
ปกติเรียกเขาเขาจะมาเราได้นี่
เขาก็มาแล้วเขามัน
ว้าย
ถึงแค่นั้น
ลื่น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 สไลเดอร์
เห็นไหมแตงโมเนี่ยพ่อเอามาแตงโมมาให้
นี่ไงแตงโม
แล้วแตงโมเห็นแตงโมเนี่ย
นี่โรยแตงโม
อยากกินแล้วเหรอ
อยากกินแล้วเหรอ ว้า
พ่อ
ยม่วงยาวๆใครนี่
ผมยาวเลยเด้อ
ใครนี่ เว้ยล่ะ
มาอยู่ป่าแล้วเด้อผมยาวเลยเด้อ
โอ้โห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  โอ้โหโอ้พี่เป้ป้อนลาเร็วลาหิว
ไม่ได้
อันนี้
ได้อะไรมาได้อะไรมา
รสชาติเมลอนค่ะ ส้มค่ะส้มเมลอนค่ะ
โอ้พี่เป้กินก่อนแล้ว พี่เป้กินก่อนแล้ว ค่อยๆกินค่อยๆกินเดี๋ยวตก เม็ดเล็กด้วย หนูอย่าให้น้องทีละเยอะสิลูก
เยื่อ3 เมตร โชคดึงไปอย่างแรง
โอ้ยมดขึ้นแม่ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะ วันนี้พี่เป้เอาวิตามินซีมาฝากถึงป่าเลย
นี่ โอ้ นี่ครับ
ขยับมาอีกแล้ว สงสัยงามโชคได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้า เขาเลยร้องเมื่อเช้าน่ะ
ตัดหญ้าบ่อยไม่ใช่ตัดหญ้าบ่
อยากกิน
หญ้า
ตัดหญ้านี่อยู่นาตรงนี้ นั่น ทีละนิดลูก
เนื้อสองเม็ดมาก
จ้า
โอ้ยมด
อ้วนอ้วนอ้วน
อย่าพึ่ง
อ้วนได้อยู่ในป่า
ตอนเช้าเขาร้องเรียกเราดิ
นั่นแหละเรียกเลยเนาะเคยมีเอาผลไม้มาให้กินตอนเช้าเนาะ
รู้เรื่องเลยนี่
ถึงเวลาเขารู้
รู้เรื่องเลยนี่
ยังกับอะไรนี่
ลองปล่อยวะลองปล่อยวะนู่นไปชนรถเลยวะ ไปช่วยดันรถพ่อน่ะ แบบ คิดว่ารถพ่อเสียมั้งช่วยดันเนาะเกือบตกถนนเนาะ
ช่วยดันหรือไม่ช่วยพังรถล่ะ
อ้าว ช่วยดันช่วยพังค่ะ
อร่อยไหม
อะไรเลยเนาะ
เฮ้ยติดปากเขา
ติดตรงจะงอยปาก
ไม่ต้องไปติดปาก
<laughs> นี่ติดตรงจะงอยปากอ้าวมือจับออกแล้ว ตกแล้ว หี
นี่มันต้องเล่นโคลนเหรอนะ
ดูผมเริ่มยาวแล้วนะครับ
กินเร็วจัง
กินเร็วสิเนาะเม็ดเล็กๆไม่เป็นไรหนูไปล้างเอาลูก
ดูมือสิ
ให้ดีๆ
พวกกินเร็วอ่ะ แม่พวก กินเร็ว
นี่มีจีบอีก
เสียงมาจากไหน มือช่างขาว
พี่ ไม่ช่างเก่า เงาโชคนี่มือ เงาโชคแกงพี่เป้แล้ว
หยิบไม่ได้
อ้วนอ้วนเจ้าอ้วนของเรานะคะตอนนี้
วิตามินหนีบมือ
โอ้ดูพุง พอละ กินเยอะจังเลย ขออีกขออีกขอพี่เป้อีก
ครับผม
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 โอ้
เสียงดังแต่เช้าเลย
เสียงดังๆหน่อย เอาเป้ให้เขาครับก่อน
เสียงก่อน เสียงก่อน
โอ้เสียงไม่แหบแล้วเสียงไม่แหบแล้ว
มีเสียงตดด้วย มีเสียงตด
กินวิตามินซีไง
อากาศไม่ร้อนเสียงไม่แหบ วันนี้บรรยากาศเย็นสบายงามโชค
พอแล้วเขาไม่ให้กินเยอะ
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้ว
ขอบคุณครับพี่เป้ก่อนขอบคุณครับดังๆครับ กวักมือเรียกพี่เป้ก่อนกวักมือเรียกพี่เป้
พอแล้ว
เอาอีกรสนึงให้เขากินหน่อย
ดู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 
เอา
มือมือ มือ
อีกรสชาตินึงอีกรสชาตินึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะรสส้มหน่อยนิดนึง ก็ขอบคุณนะคะน้องงามโชคขอบคุณ แม่แม่ FC นะคะที่ส่งวิตามินซีมาให้น้องงามโชคในครั้งนี้นะคะ
ควันอะไรออก
ขอให้แม่แม่ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ
ยังไม่ดู
อันนี้คือวิตามินซี
ไม่ต้องออกภาษาอังกฤษก็ได้
<laughs>
อร่อยแล้วอย่างนี้
อร่อยจังเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
หน้าเขาเคลิ้มมากเลยนะเป้
ได้กินแล้วแบบเขิน
หน้าเขาฟินมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเลยเนาะ เดี๋ยววันหลังพี่เป้จะเอาผลไม้มาฝากนะ เดี๋ยวรอแม่แม่สนับสนุนผลไม้มาก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อผลไม้มาให้อะไรกิน หมดแล้วขอบคุณครับ ครับก่อนครับก่อน
เสียงด้วย ก็ขอปิดคลิปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย